สวัสดีครับ ครับวันนี้จะพามาอัปเดต กิ่งตอนของ อที่ทำกิ่งตอนไว้เนาะ กิ่งตอนพวกส้มโอพวก ฝรั่งนะครับ นี่ก็ ยัง ยังไม่เห็นรากโผล่นะครับ ฝรั่งยังไม่เห็นรากโผล่ แล้วก็อันนี้มะนาวนะครับ มะนาวเริ่มแล้วนะครับนี่เริ่มออกแล้วนะครับมะนาวนี่เริ่มจะ โผล่รากให้เห็นแล้วนะครับ มีเป็นบางกิ่งที่เริ่มออกรากนะครับ นะครับแต่แต่ฝรั่งนะยังนะครับ ฝรั่งยังไม่ออก หรือจะออกแล้วแต่เขายังไม่โผล่ทะลุออกมานะครับ รากฝรั่งจะออกสีแดงๆนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องเก็บ ไปบ่มอีกทีนึงนะครับ มาดูทางนี้กันบ้างนะครับนี่ก็เป็นมะนาว พันธุ์ทูนอ่า เดี๋ยวพันธุ์อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ แป้นเกษตรนะครับนี่รากออกแล้วนะครับตอนวันเดียวทำวันเดียวกันเนาะ ก็เริ่มเริ่มจะออกมา ให้เห็นนะครับ อันนี้ยังนะครับ แล้วก็ส้มโอนะครับส้มโอนี่ก็ น่าจะยัง เนาะ ส้มโอยัง ยังไม่ออกมานะครับ ก็ เดี๋ยวรอให้เขาออกมาเยอะๆนะครับ ให้ได้สัก สองเดือนทิ้งไปเลยสองเดือนแล้วก็ค่อยมา ตัดแล้วลงชำ นะครับ ก็จะได้เอาไปปลูก ที่ แปลงเล็ก นะครับ ก็เอาจากของเราไปนะครับ ทำแล้วก็ไปขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ถ้าจะให้ดีเนาะถ้าจะให้ดีก็ เพาะเม็ดเพาะเม็ดแล้วก็ค่อยมาเสริมรากแก้วอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยให้ต้น แข็งแรง นะครับแล้วก็ทน ต่อลมนะครับเพราะว่าพืชใดที่มีรากแก้วความยึด พื้น พื้นเขาจะดีฝ่าที่รากฝอยนะครับ เนาะ ถ้ารากฝอยก็เดี๋ยว ฝนตกเยอะๆดินหลวมๆอย่างพุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็จะโค่นได้ง่ายนะครับถ้าเป็นดินหลวมเนาะ แต่ก็ เราก็คอยใช้ค้ำเอาก็ได้ นะครับหรือไม่งั้นก็เพาะเม็ดขึ้นมา เสริมทำรากแก้วนะครับเนาะ ส่วนมะนาวนี่ก็ใช้ตอนอย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ รากแก้วก็ได้นะครับ แต่อายุการใช้อาอายุการยืนยาวเนี่ยยังไงก็สู้รากแก้วไม่ได้เนาะ ที่มีรากแก้วอายุจะยืนยาวดีกว่านะครับเนาะ โอเค นะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชนบท เพื่อเมียนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม